สวัสดีครับบ่าวเหนือสาวอีสานไปกินพระเที่ยวครับ มาเลยครับเนาะพี่วิงเราดูคลิปบ่าวเหนือกับสาวอีสาน มากินข้าว เที่ยงเนาะ
เสียงอาหารเร่งด่วน
อาหารเร่งด่วนครับ อันนี้ เดี๋ยวก่อนอุ่นสาวอีสานมาก้อยกุ้งเหลือเนาะกระเทียนไว้ก็เลยมาคั่ว
ก็อืม เอามาคั่ว
ซุปหน่อไม้ ถ้าย้ำก็เป็นถ้าไปภาษาเหนือย้ำหน่อไม้ส้ม
อืม
ใส่พริกแห้งครับจิ้นหมูทอด มะระขี้นกผักกาดแล้วก็ผักสลัด มามากินข้าวน้ำผมเด้อ
อืม
สาวอีสานว่ากินแล้วมันจะล้อบ้าง
โอ้ย
นี่ครับอาหาร
หาจะเว่าดิ
อาหารเที่ยง นี่ภาคอีสานก็มีแบบนี้บ่
มีจะทำไม่ได้ผัดให้มัน
แต่กระซุปแบบนี้ละ
อืม
อืม อืม เอ็มปลาทูเนาะ
อืม มันมีจะไปว่าถึงมัน
เอ็ม
ปลาทู
อืมอร่อย พี่มนู
มันนูน
อืมมนูนจันแก้วนะครับ
เอามันไล่ขี้นก
เซลผมดีดี อืม
กับมีพี่ อีกคนนึงก็เราซื้ออย่างเราลืมซื้อแล้ว มันไล่ขี้นกมีไหน
เอ็มหยอดผักกระถินเนาะ
อืม
เอ็มปลาทู กินหมูปิ้ง แค่หมูก็ได้นะ
อืม
อร่อย
ของพี่พี่ป่ะ เบิ่งเขาสองคนเป็นแต่กินข้าวแซ่บเขากินข้าวแซ่บไปดีเลยนะ
อืม
อ้าว ถ้าบะเบกเจ้าของนะทั้งที่อ้วนคนอยู่คนนี้เนี่ย กินบ่อิ่มอย่างเดียว
เราทำงานเมื่อย
กินข้าวอิ่มแล้วนะถ้าบะเบกเจ้าของนะกินขนมปังได้อีกเป็นปอนด์นึงบนเค้กมันนะ
บอกนักพี่เบิร์ดผมบอกกันเนาะ
บอก
อาย
อีกหน่อยนึงจะร้อยละ
นี่ก้อยกุ้ง เหลือครับอยู่ในทีนั้นเสียดายมันต้องเอาไปทิ้ง
จะแซ่บพูดแล้วหอมใบมะกรูดหินพูดละ
หอมใบมะกรูด อืม เอามาคั่วมันอร่อย
อืม
อร่อยดิ
คือเขาลาบปลาเหนียวแล้วเขาเอามาคั่วนะ
อืม อืม พี่ๆมาดูคลิปบ่าวเหนือว่า เดี๋ยวนี้บ่าวเหนือเหรอ ดูคลิปบ่าวเหนือแล้วอ้วนขึ้น
อืม
นี่แหละครับเราจงอ้วนไปพร้อมๆกันเนาะ
บ่อ้วนธรรมดาขึ้นอื่นป้อม
โอ้นี่เด้ภาษาเกาหลีวันละคำ
อืม
กุ้งเด้
อืม
เซอูเนาะ
อืม
กุ้ง เซอูครับเซอูได้ไปคำหนึ่งแล้ว เอาคำง่ายๆคำหยาบบ่าวเหนือกับบลูมีบละนี่มันหยั่งหัวนี่ลืมหมดแล้ว มันไม่ครบเลยนี่ เนาะ อืม
บ่ส้มหรอกเอาใช้น้ำมะนาวเอา
อืม
ซุปจะไม่ส้ม
แมงมุมหมดเลย อะไร นี่กินอาหารตอนเที่ยงยิ่งกินไรว่า
ตอนแรง
ตอนแรงอีกเพราะว่า เขาเมื่อย
อืม แซ่บจะมึง
อืม
ยิงเขาแซ่บจะมึง
อืม
อ้าว
อืมหวานหอม
คือลาบปลาเหนียวแล้วเอามาคั่ว
กินข้าวเหนียวแล้ว
เมื่อคืนนี่ไปเห็นพี่เพิ่นประกาศขายข้าวเหนียวทางอินเทอร์เน็ตทึกๆเนาะ
ถูกขนาดเลย
ที่นี่แหละฮันสิอ้วนกว่าเก่าบัด <laughs> หนักหน้าไปอีกได้อบัดนี้
ยี่สิบกิโลสี่หมื่นจิ
อืม แม่นบ่บุสี่หมื่นหรือสี่แสนบ่
อืมวะ ถ้าเรามาซื้อซุปเปอร์ รวมถ้าผมว่ายี่สิบโลน่ะเป็นเงินเราซื้อซุปเปอร์ที่แสนหนึ่งหมดเลย
อืม
ยี่สิบโลเนี่ย แต่ซื้อที่เรานั่น สี่หมื่น
จังเดี๋ยวบ่ฮู้แม่นเราเขียนผิดบ่โทรไปถามแล้วก่อนเนาะ ขนาดโดนๆกินข้าวเหนียวเทื่อนึงยังอืดปานนี้ แต่น้อยที่ซื้อข้าวเหนียวมาไว้หลายเดี๋ยวบ่โทร เสื้อผ้าบ่าวเหนือหดหมดแล้ว <laughs> เนาะ
อืม มันหดเหรอ
อืม
แม่นอ้วน
อืม แปลกมันกับบ่ขมเลยเนาะ
อืม
เอาไม่แพ้ช่องฟิตเวย์ความขมมันหายไปเลยเลย
มันเป็นมะระที่นกมาเขาแล้วขม
โอ้ หินมือหมดเลย
นี่มันขมหน่อย
ซุปหน่อไม้ส้มก็บ่มีต้นหอมผักชีดอกใช้ต้นหอมญี่ปุ่นพวกนี้นี่
หมดละ เราไทยมาหมดละ
อืม อันใดผู้จะได้มารถไทย เราเข้าบทก่อน
เดือนเดือนกว่าแล้วเนาะ เดือนกับอีก เกือบสิบกว่ามื้อแล้วเนาะเนี่ยเนาะ
ใส่กินตอนกุ้งให้มันหมดเลยเนี่ยเสียดาย
เนื้อหมูเราไปซื้อ มีแต่เนื้อล้วนเลยเนาะ
อืม สำหรับคนย่านอ้วนกินเนื้อร้อนๆก็ดีอยู่แต่สำหรับเนี่ยก็เพราะว่ามีมันติดเลยก็บ่แซ่บนะเนื้อหมูอ่ะ
บ่ร่อย มาหลับอร่อย
อืม
โอ้ เผ็ดอย่างนั้น ทั้งนั้นบ่ อืมถ้าคนเหนือจะรู้จักเลยคนเหนือ คนอีสานก็รู้จักเหมือนกันนะวะ
เฮ้ยก่อน
อืม โอ้โห
แต่ภาคอีสานน่ะจะซุปถึงใส่บักพริกป่นถึงบักพริกสด
อือหือ
แล้วแต่ยามมี
อะไร เอาข้าวเหนียวก็มีอ่ะพี่ส้น
อืม
เนื้อหมู
แต่ภาคอีสานที่ไม่ได้มาผัดน้ำมันคือภาคเหนือ
เอาข้าวเหนียวพ่อมัน ดูดูคลิปน้ำลายไหลมาเนาะ
อืม กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยว โลแกน
ถ้าหมูหวานน่าอร่อย
ฮะ
หมูหวานมั้ย
หมูหวานหมูทอดคิ้ว อ้าวน้ำตาลหมูหวานเนี่ย หมูหวานนี่ใช้กับพวกกะปิ
บัว
หมูทอดเค็มอ่ะ
อืมหมูทอดเค็ม
ลูกอันนั้นมันจะใช้เวลาโดน
อะไร
มันแบบเร่งด่วนว่าหั่น ประมาณสิบห้านาทีแหละว่าหั่นน่ะ เนาะ อืม ได้เบรกโดนก็ดีที่ได้ให้ได้กินร้อนๆเนาะ
เบรกชั่วโมงครึ่งอืม โอ้โทษจะปากอะ
อืม
เขาคุยเหมือนเอาเนาะมันจะเป็นอย่างเนาะ
อืม
เขาขอเบรกขออย่างนั้นเนาะ
อืม
เขาเลิกหกโมงเขาขอเลิกเป็นหกโมงครึ่ง แต่พักเที่ยงเขาขออีกชั่วโมงครึ่ง เหมือนคนไทยเขานะครับเขาไปคุยเบิ่นเนาะ
อืม
แต่อย่าเสียงานเบิ่น
กับบางโรงงานถ้าเพิ่นต้องเฝ้าเขาไปช่วงก็อาจสิบ่ได้จังซี้
มัน อืมบ่ได้
แต่โรงงานเขาเขาแพ็ควันนี้ส่งมื้ออื่นพุ่น
อืมช่วงพรุ่งนี้
อืมมันก็เลยเว้าได้กับเฒ่าแก่
เฮียยังหวานหรอวะ มาข้างเขางานตีสี่ก็มีเนาะ
อืมแต่โรงงานเขามันบ่คือโรงงานอื่น
อืม
ถ้าช่วงงอแงบ่ทันได้เข้าหกทุ่มก็มีได้เข้าตีสี่ก็มี <laughs> ผู้ใดว่าอยู่นี่สบายสบายกันเขาก็บ่ได้เว้าแบบส่วนที่เวลามัน
ลำบาก
<laughs>
ลำบากก็มีสบายก็มี โอ้ อันนี้เผ็ดขนาดเลย อันนี้ก็แซ่บ
ลางเทื่อเวลาเลิกงานแล้ว เฒ่าแก่บ่อยู่เนาะ ร้านอาหารโทรมาเอาถั่วงอก สองทุ่มสามทุ่มก็ได้ลงไปเอาให้ก็มี
อืม
แม่นเวลางานก็ได้เฮ็ดก็มีมันเป็นโรงงานครอบครัว แล้วอีกอย่างหนึ่งอยู่นี่คือ ต้องพยายามฟังเสียงโทรศัพท์เฮ็ดงานอยู่อะเฒ่าแก่โทรมาอยู่เบิดมื้อ อืม
โอ้ ถึงใจขนาดเลย
อืม
กับข้าวต้องมีเผ็ดแบบนี้แหละ มันกินมันถึงจะอร่อย
อยู่เกาหลีก็จำอยู่ประเทศไทยละเนาะ ได้กินชุดยัง
แต่แพงหน่อยนึง
อืม แต่กำแพงก็บ้านเขาหลาย แพงแค่บ่ซื้อก็บ่ได้กิน
อยู่บ้านเฮาเดือนหนึ่งสองหนึ่งเนี่ยถ้าอยู่กรุงเทพ ห้าพันอยู่บ่
ซื้อกับข้าวอ่ะ
อืมซื้อกินอย่างเขาเนี่ย
อยู่อยู่
ใจนี่กับมือหนึ่งเนาะ
อืมซื้อกันกับข้าว
อยู่เกาหลีผมซื้อกับข้าวเดือนเดือนกว่า ก็มือหนึ่งครับหมื่นไปเลย
อืมหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทหน่อยนึง ก็บางบางเดือนก็สามแสนกว่าบางเดือนก็สี่ถ้าสี่เดือนสามสี่สิบสองละหมื่นสองละ
อาจจะซื้อกับข้าวเที่ยงเบิดเดือนละหมื่นกว่า แต่เราสองคนเราจะสองคนจะบ่ออกไปแอวบ่ไปเที่ยวข้างนอกเนาะ
อืม
บ่คือบ่ไปออกไปเที่ยวข้างนอกเสื้อผ้าก็บ่ค่อยได้ซื้อปานใดเนาะ ส่วนที่เก็บไว้กินก็เก็บไว้กิน
อืมไข่แสบเนาะมันเป็นเนื้อ
อืมไม่มีมันเลย เป็นเนื้อล้วน
นี่แหละครับ ติดตามคลิปหน้าเนาะ ติดตามคลิปดีๆสารจะทำคลิปออกมาดีๆครับครับผมขอให้พี่น้องทุกคนที่เข้ามาดูคลิปบ่าวเหนือเขาให้มีความสุขและใช้ชีวิตแต่ละวันนะครับทุกๆวันเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ